Hi ไอ้มะเขือเทศ ไม่ชอบกินมะเขือเทศเท่าไหร่ แต่ว่ามันน่ารักดี ไม่ ฟรีนไม่กินมะเขือเทศเลย โอ้คิดถึงจังเลยคิดถึงเหมือนกันนะครับ ฮัลโหล โอ้ชคนดูเยอะจัง อันยัง เฮ้ย คนดูเยอะจัง ทำตัวไม่ถูกปิดไลฟ์ดีกว่าล้อเล่น วันคิดถึงแยะ เอ้า เพิ่งเจอกันเอง ใช่เรารู้สึก เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบตัวเองตอนที่มีความสุขมากๆ แบบอยู่กับคนเยอะๆ แล้วกลับมาที่ห้องแล้วอยู่คนเดียว มันรู้สึกเหมือนมันดาว ก็เลยแบบรู้สึกเหงา สวัสดีครับพี่ฟรีน สวัสดีครับชาวร็อก แล้วมันก็รู้สึกเหงา เฮ้ยเศร้าอะไร Good night ค่ะ อ๋อ นอนไวจัง4 ทุ่ม เย่ พรุ่งนี้เป็น day off 1วันของเรา เราจะตื่นสัก6 โมงเย็น เดี๋ยวเย็น มาแล้วฮะ สวัสดีนะครับชาวร็อก คิดถึงอีกแล้วค่ะเนี่ย คิดถึงเหมือนกันค่ะ อันยอง เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยวันจันทร์ฉันคิด สวัสดีค่ะ เยปุดปุดอ๋อ เป็นคำเรียกใหม่เหรอคะ คุกกี้ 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 ทุกคนทำอะไรอยู่ ทุกคนทำอะไรอยู่ จะนอนได้ยังอาบน้ำไหมยัง ผมก็แค่ <coughs> เฮ้ย Hello everybody get some rest น้องเบคเค้งๆแล้ว ใช่ น้องเบคออกกองแต่เช้าพรุ่งนี้ ให้น้องได้พักผ่อน สวัสดีจ้ะ คิดถึงจัง คิดถึงเหมือนกันนะคะ คุณสามคิดถึงคุณสามมากๆเลย <laughs> เดี๋ยวก็ได้เจอกัน เฮ้ย เอา อ๋อ ฮัลโหลทุกคน I'll be there คิดถึงจังวันนี้ไม่ได้ไปหาเจอกันคราวหน้านะคะ ได้เลยค่ะ ไว้มาเจอกันนะคะ ไลฟ์วันนี้โอเคไหมคะทุกคน ยังอยู่ดีไหมคะ เดี๋ยวไป พี่ฟินอยู่กับใครเหรอคะ อยู่คนเดียวค่ะ ไม่มี ไม่มาอวดว่าวันนี้ได้จับมือมังคุด นี่ ถ้าทุกคนเวลาเราทำมือแบบนี้ทุกคนก็ชอบเรียกเราว่า เราเป็นมือมังคุด เพราะว่ามันเหมือนมังคุดของแมวเหรอ ใช่ไหม ทำไมคนเรา ต้องเอามังคุดไปไว้ที่แมว ขอโทษได้ไหม ตอนแรกนึกว่าเสื้อโรงพยาบาล <laughs> เอาดีๆเธอ มันเป็นเสื้อแบบเสื้อยืด มันเป็นเสื้อยืดเนาะ ไม่เข้าแล้วเนาะโรงพยาบาล เบื่อน้ำเกลือละ อยากดูคุณสามแย้ว เดี๋ยวก็มาแล้ว เดือนหน้ามาแล้ว คุณสามมาแน่ มาแน่ สมนันมาแน่ค่ะ ยังไม่ได้ล้างมือเลยค่ะ ตั้งแต่จับมือมา ล้างหน่อยนะคะ แบบเก็บโมเมนต์เนาะ แบบถึงบ้านแล้วอาบน้ำกันหน่อย ไปแล้วมาแป๊บเดียว ใช่มาแป๊บเดียวมาจะจอย 1,800,000 คนดูมาดูความสวย อันนี้เป็นความสวยที่ ที่แบบว่า ล้างหน้าเอยใดไปแล้ว ใช่ค่ะ เขาเคยบอกว่าจะเป็น ทั้งแฟนคลับและศิลปินเลย วันนี้อดไปหาเลย2 ขีด แง่ไม่เป็นไรนะ รักษาตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้หายไวๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้าแน่นอน of course ทุกคนเราแค่ชอบฟิลเตอร์มะเขือเทศ เราไม่ได้ชอบกินมะเขือเทศ คิดถึงพี่ฟรีนเหมือนกันค่ะ อ๋อ คิดถึงเหมือนกันค่ะ เสียงอ๋ออ่านเม้นสองอันแล้วก็ล้วน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะคะ แง่มุงแง่ แป๊บนึงนะทุกคน น่ารักมะเขือเทศ กินมะเขือเทศบ้างได้ไหม ไม่ชอบกินมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศไม่อร่อย ผมสวยแบบโฆษณา ตืดตืด โฆษณาผมต้องเข้าก่อน แล้วก็ถึงจะขายให้ อยากเล่น คุณสามหน้าเอาเรื่องหม่อมย่าอยู่นะคะ แน่นอนค่ะ มันก็ต้องไฟกันบ้าง ถึงวันหนึ่งเราจะเป็นหมาจ่อย เราก็ต้องไฟนะคะ เอาผมยุ่งมาก วันนี้ไม่ว่าง เพราะว่าผมยุ่ง ชอบฉันก็พูดมา เสียเวลาจีบว่ามา เดี๋ยวเราจะไปกันในอีก2 นาทีนะคะ พรุ่งนี้วันหยุดขอให้เป็นวันที่ดีได้ออกไปเที่ยวถ่ายรูปอย่างใจนึกว่าตื่นทันนะคะ ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดหนูจะเก็บเกี่ยวชั่วโมงนอน เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนไม่ได้นอนนะคะ เอาละค่ะ <coughs> เราจะต้องนอนพักผ่อนเพื่อเป็นการเก็บแต้ม คนอื่นเขาเก็บแต้มบุญใช่ไหม พี่ฟรีนจะเก็บแต้มนอนค่ะ พี่ฟรีนเล่นอะนครวัดด้วยกันไหมครับ คืออะไรอะ นครวัดนี่เป็นอันนี้ไม่ใช่หรอ ที่อยู่ที่จังหวัดลาว ใช่ปะวะ ไม่รู้ สวัสดีค่ะพี่ฟรีน Are you sleepy? Yes. Iจะ go to sleep แล้วนะคะ Tonight good night นะคะทุกคน หวังว่าคืนนี้จะนอนหลับฝันดี สาวขี่ฟีโน่แดง ทำไมทุกคนชอบอะชอบสาวขี่ฟีโน่แดงเหรอ <laughs> สาวมะเขือเทศสีแดงนี่นะ ขิดเหรออีกแล้ว อะไรอีก พี่สาวพูดภาษาจีนได้ไหมหนีห่าวต้าเจี้ยห่าวค่ะ พูดได้แค่นี้ค่ะ เซี่ยเซี่ยค่ะ <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคน 4 ทุ่ม 10ละ มาแกล้งๆมาจอยๆไว้เจอกันใหม่ค่ะในวันที่เราเหงา บายบายนะคะบายบายนะคะ Good night นะคะทุกคน